สนับสนุนโดย ใหม่ New X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตัน
สวัสดีครับ พบกับรายการตรีเพชรเกร็ดทำกินครับผม ผมต๊อบวุฒินันท์นาหิมนะครับ มาพร้อมกับพีทครับ ดรเสรีวงษ์มนทาครับ สวัสดีครับพีทครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุยกันต่อครับเรื่องราวของการทำธุรกิจให้โต จะโตได้อย่างไรเราก็ต้องมีอะไรบ้างนะครับ
อ่ะ เราพูดถึงเรื่องการหาลูกค้ามา
อืม
เมื่อเราหาลูกค้ามาได้แล้วเราต้องรักษาลูกค้านั้นไว้ นะคะ นั่นก็คือการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้านะคะ คือการที่เราทำให้ลูกค้าพอใจเราเนี่ย แล้วเขากลับมาซื้อซ้ำภาษาอังกฤษใช้คำว่า
อืม
repeat ธุรกิจเราจะมั่นคง และถ้าเกิดเขาเนี่ย มั่นใจในสินค้าเราจนกระทั่งเขากล้าแนะนำ นะคะภาษาอังกฤษใช้คำว่า refer แนะนำ เมื่อธุรกิจของเราได้ repeat จากลูกค้าเก่า ได้ refer จากลูกค้าเก่าแนะนำลูกค้าใหม่ธุรกิจเราจะโต
โตขึ้นอ่า
อ่า ทีนี้ถามว่า วิธีการที่จะให้คนพอใจเรา คราวที่แล้วเราพูดไปแล้ว ซี อี เอ็ม
อืม
Customer Experience Management การบริหารการจัดการประสบการณ์ของลูกค้า ให้ลูกค้ามีประสบการณ์ที่ดีกับเราตั้งแต่ค้นหาข้อมูลเรา ติดต่อคนของเราเข้ามาซื้อเอาไปใช้นะทั้งหมดเหล่านี้มันต้องเป็นประสบการณ์ที่ประทับใจ ทีนี้อะไรล่ะ ที่ทำให้เขาอยากกลับมาหาเราอีก เขาใช้คำว่า relationship การที่เราจะให้คนเข้ามาหาเรา เราต้องสร้างความสัมพันธ์กับเขา
สัมพันธ์
เราจึงต้องมียุทธศาสตร์ที่เรียกว่า ซี อาร์เอ็ม
อาร์เอ็ม ย่อมาจาก
Customer Relationship Management การจัดการความสัมพันธ์กับลูกค้าอ่ะทำยังไงบ้าง
อืม เราจะจัดการความสัมพันธ์ยังไงให้รู้สึกว่าเป็นมากกว่าลูกค้าเป็นมากกว่า
อ่า ใช่ เราต้องทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกกับเราซึ่งเป็นเจ้าของสินค้าเนี่ยนะ
แม่ค้า
เป็นเพื่อนผู้รู้ใจที่ไว้ใจได้
นั่นก็แปลว่าเราต้องรู้ว่าลูกค้าคนนี้ เป็นใครอย่างนี้ดีกว่า
อ่าฮะ
ไม่ได้เห็นเป็นว่าเป็นแค่คนลูกค้าเราเห็นว่าเขาเป็นใครเข้ามากับใครเขาแต่งตัวยังไง
อ่านั่นเขาเรียกว่า Database เพราะฉะนั้นต้องพูดถูก จุดเริ่มต้นของการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า
เออ
คือการเก็บ Database หรือฐานข้อมูลของลูกค้า
วันนี้มากับใคร
ข้อมูลมีดังนี้
อา ชอบกินอะไร
มีข้อมูลสองประเภท
ครับ
มีข้อมูลสองประเภท ข้อมูลเชิงธุรกิจและข้อมูลส่วนตัว
อืม
ข้อมูลธุรกิจ คุณต๊อบมาซื้อสินค้าเราครั้งแรกมายังไง
อืม
นะผ่านการโฆษณาประชาสัมพันธ์หรือมีใครแนะนำมา
อืม
คุณต๊อบมาครั้งแรกซื้ออะไรจากเรา
อืม
หลังจากตอนที่ซื้อไปคุณต๊อบได้โปรโมชั่นอะไรบ้าง
อืม
แล้วหลังจากซื้อไปครั้งแรกคุณต๊อบกลับมาหาเราอีกไหม คุณต๊อบกลับมาบ่อยแค่ไหน คุณต๊อบมาแต่ละครั้งซื้อมากน้อยแค่ไหน ถ้าหากว่าคุณต๊อบจ่ายตังค์เนี่ยจ่ายโดยวิธีใด ถ้าจ่ายโดยเงินผ่อนคุณต๊อบจ่ายตรงเวลาไหม
อื้อฮือ
นะคะ แล้วคุณต๊อบเคยโทรเข้ามาถามอะไรบ้างรออะไรบ้างที่อยากได้
ละเอียดจัง อาๆ ๆ ๆ
อันนี้เราเรียก business data ข้อมูลทางธุรกิจ
เออ ถ้าเขารู้ว่าลูกค้าต้องการแบบนี้จริง นี่ผมชอบเลยนะ
โอ้ยเอางี้ละกัน
เออ
ต๊อบพี่จะเปรียบเทียบให้ทางด้านธุรกิจนะครับ ถ้าต๊อบเอารถเข้าไป เพื่อที่จะไปเช็คระยะทาง
อืม ๆ
ของอู่บางอู่ วันนี้ทำอะไรบ้างครับ
อืม
พี่มักจะตอบว่าไม่ทราบค่ะ
<chuckles>
ครั้งที่แล้วคุณทำอะไรให้บ้างล่ะคะ
อืม
แล้วรอบนี้ต้องทำอะไรบ้างคะอ่าแต่ทีนี้ตอนที่พี่อยู่เมืองนอก พอพี่เอารถเข้าไปเช็คครั้งแรก เขาบันทึกไว้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วพอระยะทางต่อไป อ๋อคราวที่แล้วที่เอามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แต่ในขณะเดียวกันคลัตช์ใกล้ๆจะหมด แล้วก็เบรกค่อนข้างจะหมด เพราะฉะนั้นที่บอกเอาไว้แล้วว่าถ้ามารอบนี้จะทำคลัตช์ทำเบรกด้วย ไม่ทราบว่ายังมีความประสงค์จะให้ทำตามที่เราแนะนำไหม ไม่ได้ถามว่าคราวนี้จะทำอะไร
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
เพราะถ้าถามพี่จะตอบไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบใช่ๆใช่
คราวที่แล้วทำอะไรให้ล่ะคะ แล้วคราวนี้ควรจะทำอะไรคะ
โอ้อันนี้น่าสนใจ
นี่คือ business data
อืม
นะคะหรือบางทีนะต๊อบที่เขาส่งอีเมลมาหาเรานะครับ ตอนนี้ไอ้นั่นไอ้นี่มาแล้วนะอายกตัวอย่างเอาง่ายๆเลยเมื่ออาทิตย์นี้อาทิตย์นี้นะอ่าพี่ผัดข้าวผัดปูเนี่ยเพราะอะไร
อืม
เพราะว่าเขาส่งข้อไลน์เข้ามาพี่ ว่าตอนนี้เขามีก้ามปูใบมากิโลละเท่านี้เท่านั้นนะ พี่ก็เลยถามไปว่า แล้วปูม้าแกะมีไหม เขาบอกตอนนี้เรือยังไม่เข้า ถ้าเดี๋ยวเข้าหนูไลน์บอกอาจารย์นะคะ
อืม
เขาก็เลยรู้ว่าเราเคยเราเคยเข้ามาถามเรื่องของปูม้าแกะ พอมีปูม้าแกะเขาก็ส่งข้อมูลให้เรา แล้วก็ถามอาจารย์รับไหมคะ
อืม
ขายได้แล้ว
อา รับ สิ อาจารย์ ใช่ไหม
เห็นไหม
อา
อ่าเพราะฉะนั้นบอกต๊อบเลย เดี๋ยวต๊อบจะได้ข้าวผัดปูกลับบ้านนะคะ
อืม <chuckles> อ้าว
<laughs> พี่ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
<chuckles> ดีเลย
นี่คือนี่คือ
ๆ
business data
อืม
แต่ทีนี้ business data เนี่ยต๊อบถ้าต๊อบจะแข่งกับคู่แข่ง ตัว Business Data เนี่ยแข่งยากมาก เพราะอะไรรู้ไหม แทบทุกคนจะรู้หลักการ
อืม
แล้วก็จะทำเหมือนกันเนี่ย ซื้ออะไรซื้อเมื่อไรซื้อตอนไหนมาบ่อยแค่ไหนมาครั้งสุดท้ายเมื่อไรจ่ายเงินแบบไหนอย่างไร
อืม
มักจะมีกันครบ
อะฮะ
แต่สิ่งที่มีกันไม่ครบ personal data
ความสัมพันธ์ส่วนตัวนะ
ข้อมูลส่วนตัวอา
อ๋อ
อาจารย์เสรีไม่กินเผ็ด อย่างนี้เป็นต้น
อา ใช่ๆ ๆ
นะครับ อาจารย์เสรีให้ความสำคัญกับเรื่องเวลามากกว่าเรื่องราคา
อืม
อะไรอย่างนี้ อาจารย์เสรีทำรายการโทรทัศน์อ่า
อืม
อย่างนี้ อาจารย์เสรีชอบสีม่วง อันนี้เป็น personal data นะ
อืม อื ม
ซึ่งถ้าใครมีข้อมูลนี้จะได้เปรียบคู่แข่ง
อืมเอาใจไปเลยจ้ะ
อ่า
<chuckles>
พี่ไปบรรยายตามโรงแรมต่างๆหลายโรงแรม
เออ
เปรียบเทียบเลยคนที่ทำ ซี อาร์ เอ็ม เป็นกับไม่เป็น คนที่ทำ ซี อาร์ เอ็ม ไม่เป็น พี่อาจจะเป็นบรรยายมากกว่าห้าครั้งละ แต่ทุกครั้งที่เบรกก็มาถาม
อาจารย์รับอะไรดีคะ
อาจารย์ ชากาแฟ
<chuckles> อ๋อ
ชาหรือกาแฟ แล้วก็เสร็จแล้วพอเขาเสิร์ฟ pastry นะ
<chuckles> อา อา
พวกมินิพิซซ่า พวก roll ไส้กรอกอะไรต่างๆ เขาก็ยกมาให้ เสร็จแล้วก็ปรากฏว่าพี่ก็ไม่ได้กิน
อืม
เพราะเขาไม่ได้ถามเขายกมา
อา
พี่ไม่ได้กิน ยกมาสามครั้ง พี่ก็ไม่ได้กินทั้งสามครั้ง ก็ไม่ถามอะไรเลย
ก็ไม่ถามอีก
อ่าแต่ปรากฏว่าแม่บ้านตอบฟังให้ดีนะ
อือฮึ
แม่บ้านมหาวิทยาลัยนเรศวรที่พิษณุโลก
ครับ
พี่ไปสอน เอากาแฟมาวาง เอาขนมเพสทรีฝรั่งมาวาง พี่ไม่กินสองครั้ง เธอถามเลย อาจารย์ไม่กินกาแฟเหรอคะ กินแต่กินกาแฟเย็น
<chuckles>
อาจารย์ไม่กินขนมเหรอคะ ไม่หิวเหรอคะ กินแต่พี่ไม่ชอบกินขนมฝรั่ง
อา
พี่ชอบกินขนมไทย
ครับ
พอหลังจากวันนั้นมาปั๊บ
อาทิตย์ถัดมา <chuckles>
มีน้ำแข็งนะคะ ขนมก็เป็นขนมชั้น เป็นตะโก้ เป็นหม้อแกง
อืม
ไม่มีเพสทรีมาแล้ว
ถูกใจหมดเกลี้ยง
นี่ขนาดแม่บ้านนะ
<chuckles> อา
ไม่ได้เป็นนักขายนะ ยังเป็นเลยรู้จักข้อมูล
โอ้โฮน่าชื่นชมมากเลยนะ
ใช่ แต่ในขณะเดียวกัน โรงแรมบางโรงแรม
อืม
ไม่รู้กี่ครั้งกี่รอบ ไม่มีข้อมูลนี้แล้วก็ถามซ้ำๆซากๆอาจารย์ดื่มอะไร
<chuckles>
อาจารย์ดื่มอะไร
อา
เอาเพสทรีมาวาง เราก็ไม่กินไม่รู้กี่รอบก็ไม่ถามว่าทำไมไม่กิน
เอาล่ะครับ นอกจากการสร้างความสัมพันธ์ระดับบุคคล ระดับการส่วนตัว ความสัมพันธ์ส่วนตัวแล้วนะ ยังมีอะไรอีกบ้าง เดี๋ยวเราพักโฆษณากันเดี๋ยวเดียวครับ เดี๋ยวกลับมาฟังกันต่อครับ
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max เราคือซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ไม่ได้ขาวสว่างจ้า แต่ขาวสะอาด ไม่ได้หอมเวอร์วัง แต่หอมติดผ้า หอมติดใจ ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น อาร์ เอส จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
ผงซักฟอกซื่อสัตย์เหรอคะ อืม เนื้อละเอียด ละลายน้ำง่าย หอมติดใจ ไม่ฉุน ที่สำคัญถุงใหญ่ คุ้มมากค่ะ
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
แรงทะลุ verse Isuzu X Series Gotta cross the line.
เราคือซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ไม่ได้ขาวสว่างจ้า แต่ขาวสะอาด ไม่ได้หอมเวอร์วัง แต่หอมติดผ้า หอมติดใจ ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
สนับสนุนโดย ใหม่ New X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชส มีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตัน
กลับมาช่วงที่สองของรายการตรีเพชรเกร็ดทำกินนะครับนอกจากแม่บ้านรู้แล้วอ่ะต้องมีเรื่องอะไรอีก
อ่ะ พูดเรื่องหาข้อมูลอาบี้
อ่า
คนที่จัดสัมมนาบางคนหรือโรงแรมซึ่งมีคนมาจัดสัมมนาบางคนเขาจะโทรมาหาเลขาพี่ ตอนช่วงอาจารย์สอนเนี่ยอาจารย์ดื่มน้ำอะไรคะ
อืมแปลว่าไม่ได้ถามจากเจ้าตัว
แต่ก็ใส่ใจไง
ใส่ใจไง
ที่จะเก็บ database ที่จะเก็บฐานข้อมูล
อ่าอ่าอ่า
บางคน เอาน้ำส้มคั้นมาวาง ซึ่งพี่ไม่ไม่กล้ากินหรอกของเปรี้ยวๆขณะที่บรรยายเดี๋ยวน้ำลายใสไหล
อืม อืม
นะคะ บางคนแหมดีมากเลยเอาขวดน้ำมาวางหนึ่งขวดเอาแก้วมาวางหนึ่งแก้วซึ่งจนหมดเวลาพี่ก็ไม่ได้กินเพราะไม่มีน้ำแข็ง เข้าใจไหม
อา ๆ ๆ
แต่บางคนเขาโทรมาถามเลย
อืม
ขณะบรรยายอาจารย์ดื่มอะไร ซึ่งเลขาก็จะบอกอาจารย์ทานน้ำเย็นใส่น้ำแข็งค่ะ
อืม
ก็แปลว่าเราบรรยายไปถ้าคอแห้งเราก็จะได้ดื่ม
อืม
นะคะอ่ะอาจารย์ทานอะไรไม่ได้บ้างและอาจารย์ชอบอะไรเพื่อจะได้จัดอาหารให้ตรงกับที่อาจารย์ชอบทางนั้นก็จะตอบไปอาจารย์ทานได้ทุกอย่างยกเว้นของเผ็ดอ่ะ
อืม อืม
ทีนี้ก็จะไปดูว่ากับข้าวเขามีไม่เผ็ดไหมถ้ามีไม่เผ็ดก็โอเคจบแต่ถ้าเกิดมีเผ็ดเยอะๆเขาก็จะเตรียมให้เห็นไหมคะ
อืม
บางที่บางแห่งถามแม้แต่ดอกไม้
อืม ดอกไม้ ต อะไรครับ ดอกไม้
ถามอาจารย์ชอบดอกไม้อะไร
อ๋อ เหรอ เพื่อ?
ก็เพื่อจะได้จัดดอกไม้ที่ไปวางบนแท่นบรรยายไง
อ๋อ บางคนแพ้กลิ่นนี้ ไม่ชอบอันนี้
หรือไม่ใช่แพ้อย่างเดียว
หรือไม่ถูก
บางทีมันเป็นดอกไม้โปรด
อ๋อ
อ่าอย่างเช่นถ้าเกิดเอายกตัวอย่างในโรงแรมมิราเคิลเนี่ย
คร
ถ้าพี่บรรัยายปั๊บเมื่อไหร่พี่บรรยาย
บ ๆ เขารู้ใจแน่เลย
แจกันจะเป็นกุหลาบเหลืองเสมอ
นี
ไม่ใช่ดอกนู่นดอกนี่เขาจะรู้ที่เป็นแบบนี้
่ เออ ๆโอ้เขาใส่ใจมากเลยนะ
ใช่และขณะเดียวกันต๊อบเคยไปกับพี่ต๊อบจะเห็น
อา
ช่วงเบรกคนอื่นกิน pastry ฝรั่งใช่ไหมคะพี่กินมะม่วงน้ำปลาหวาน
อาใช่ๆ ๆพิพิเศษเราก็บอก เอ๊ะ ทำไมคนอื่นเขากินเหมือนกันหมดเลย ทำไมของอาจารย์เสรี
ก็พี่ไม่กิน pastry ฝรั่ง
เออ
พี่ไม่กินเขาก็เลยเอามะม่วงน้ำปลาหวานมาให้
ก็นั่งซัง นั่ง นั่งสังเกตอยู่ข้าง ๆ ไม่เห็นมาถามเลย อาจารย์รับอะไรดี เอาอะไรดี
เขาจด database ไว้แล้วเขาจด database ไว้แล้ว
<chuckles> นี่ไง ก็แปลกใจ โอ้
นี่คือสิ่งที่จำเป็นอย่างมากสำหรับการสร้างความสัมพันธ์นะต๊อบพี่เล่าเรื่องให้ฟังเรื่องหนึ่งซึ่งพี่ประทับใจมากนะคะโรงแรมแห่งหนึ่งที่ฝั่งธนพี่ต้องจัดงานเปิดตัวสินค้าให้กับลูกค้าพี่พี่ก็ไปดูห้องก็นัดกับฝ่ายขายว่าจะไปดูห้องดูห้องพอดูเสร็จปั๊บเขาก็ชวนพี่ทานอาหารกลางวัน
อืม อืม
นะคะอ่ะพอไปนั่งเขาก็ถามอาจารย์ดื่มน้ำอะไรครับพี่บอกอ๋อขอน้ำเปล่าใส่น้ำแข็งแล้วก็เสร็จแล้วอาจารย์จะทานอะไรพี่บอกพี่ชอบทานปลามีปลาอะไรบ้างเขาก็เมนูแล้วเปิดหน้าปลาให้พี่แล้วก็ให้พี่เลือกโอเคนะผ่านไปประมาณสามเดือนนะคะผ่านไปประมาณสามเดือนพี่มีลูกค้าอีกรายหนึ่งที่ต้องการจัดงานเปิดตัวสินค้าเหมือนกันและเลือกโรงแรมเดียวกันอันนี้
อือฮึ อา
พี่ก็ต้องนัดเขาว่าพี่จะเข้าไปดูอีก
ครับ
เขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เชิญอาจารย์ทานข้าวกลางวันเหมือนเดิมนะครับ
อืม
พี่บอกโอเคได้ตอบพอไปถึงปั๊บโต๊ะที่เขียนว่าจองเนี่ยมีแจกันดอกไม้สีเหลือง
สีเหลืองวางอยู่โอ้โฮ
วางอยู่ นะคะแล้วก็แทนที่จะถามว่าอาจารย์จะรับอะไรครับ
อา
น้ำเย็นเหมือนเดิมหรือเปล่าครับนะคือบางคนถามดื่มอะไรครับนี่เขาไม่ถามน้ำเย็นเหมือนเดิมหรือเปล่าครับแสดงเขามีข้อมูลเราแล้ว
อา ครับ อืม ๆ
เสร็จแล้วคราวที่แล้วครั้งแรกเลยเขาถามว่าอาจารย์ทานอะไรครับรอบนี้เปิดเมนูไปที่หน้าปลาวันนี้อาจารย์จะทานปลาแบบไหนดีครับ
อื้อฮือ
เป็นไงล่ะเป็นไง
นี่มันเป็นบริการเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่หลายคนมองข้ามไป
มันแสดงให้เห็นถึงว่านี่คือความสัมพันธ์แล้ว
อา
ตอบร้านที่ดอนหวายนะคะถ้าใครรู้จักร้านป้าไข่ เขาโด่งดังมากเรื่องขนมถ้วยฟูเขาขายดีมากแต่ก่อนเขาขายขนมถ้วยฟูอย่างเดียวแต่ต่อมาเขาทำขนมตาลด้วย
ครับ อืม
นะคะ ถ้าพี่เดินไปแล้วไปช้าสักนิดหนึ่ง เขาจะพูดยังไงรู้ไหม อาจารย์ทำไมไม่โทรมาก่อน
อืม
เนี่ยถ้วยฟูเพิ่งหมดถุงสุดท้ายไปตอนนี้เหลือแต่ขนมตาลเท่านั้นเองพี่ซื้อไหมซื้อ
ซื้อ <chuckles>
คุณยังจำได้ว่าฉันจะกินขนมถ้วยฟู
อาใช่ที่ขนมตาลอา ใช่เลย
อ่าถึงแม้เธอไม่มีขนมถ้วยฟูของใช่แต่เธออุตส่าห์พูดว่าอาจารย์ทำไมไม่โทรมาก่อนเพราะว่าขนมถ้วยฟูเพิ่งหมดไปเหลือแต่ขนมตาลนะอาจารย์
<chuckles> อา ๆ ๆ ๆ อืม ๆ จริง ถ้าให้เปรียบเทียบ ม มีร้านนี้ แล้วร้าน สอง สาม สี่ แล้วเราเดินมาเราก็ต้องเลือกร้านนี้
ใช่เพราะเขาจำเราได้อันนี้พี่บอกได้เลยนะต๊อบฟังให้ดีนะ
อืม
มันเป็นยุทธศาสตร์ที่เกิดจากการที่เราเก็บข้อมูลลูกค้า พอเราเก็บข้อมูลลูกค้าได้เรามาวางยุทธศาสตร์สองยุทธศาสตร์
อืม
นะฮะ ยุทธศาสตร์อันหนึ่ง เขาเรียกว่า personalization นะครับก็คือ
Personalization
การทำธุรกิจกับลูกค้าลูกค้าปานประหนึ่งคนที่รู้จักเป็นการส่วนตัว
อื ม
ใช่ไหมอย่างเช่น
ใช่
พอพี่จะไปกินเนื้อสเต๊ะ คนขายบอกอาจารย์เดี๋ยวค่ะเลือกมันๆให้เลยค่ะ
อืม ใช่ อันนี้แปลว่ารู้ใจ
อ่าอันนี้เขาเรียกว่ารู้ใจ
ไม่ใช่แค่รู้จัก
อันนี้เขาเรียกว่าเป็น personalize
อืม
หรือถ้าเกิดสมมติว่าอ่ะพี่ไปซื้อของที่ Market Today เอฟ ซี ของรายการเขารู้จักพี่และรู้จักท็อปพี่เดินไปเขาจะถามคุณท็อปไม่มาด้วยแหละคะ
อืม
อย่างนี้เรารู้ว่าอ๋อนี่ไม่ใช่รู้จักเราผิวเผินละ
<chuckles> รู้ใจ
รู้จักเราอย่างลึกซึ้งเหมือนประหนึ่งคนรู้จักกันจึงใช้คำว่า
อา
personal
ครับ
เอ่อเป็นการที่ทำเหมือนรู้จักกันเป็นการส่วนตัว
อืม
สำคัญมากอย่างบางทีนะ ทำไมมาหัวหินพักโรงแรมนี้ทุกทีเลยโรงแรมนี้ดีเหรอ ก็ดีนะแล้วไม่พักโรงแรมอื่นเหรอไม่รู้อ่ะคือที่นี่นะรู้จักฉันตั้งแต่หน้าประตูจนถึงข้างในเลย ไปอยู่ที่อื่นก็ไม่รู้จะรู้ใจกันหรือเปล่าที่นี่รู้จักอ่ะ
อา ใช่ เออ
นี่คือ personalize ต๊อบรู้ไหมถ้าเราจะทำให้ลูกค้ามีความสัมพันธ์กับเรา ต๊อบต้อง พูดจาพูดคุยเขาเหมือนคนที่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว
อืม อืม
อย่างพี่เนี่ยยังไงพี่ก็ตกหลุมตายเมื่อมีคนดูรายการอันนั้นดูรายการอันนี้อะไรต่างๆนานา
<chuckles> อาแน่นอนมันเป็นการส่งเสริมกันและกัน
หรือถ้าเป็นร้านอาหารที่เราไปบ่อยๆนะ
อืม
เขาจะรู้ว่าเราเนี่ย กินแบบไหนอย่างไร แม้แต่บางครั้งไอ้สิ่งที่เราตั้งใจจะไปกินมันหมดนะแต่เขาพูดเลยว่าอาจารย์ไม่โทรมาก่อนมันหมดแล้วเรายังซื้อเลยเพราะเราดีใจที่เขารู้จักเรา
อืม ครับ
อย่างที่บอกโอ้ยจะพักโรงแรมนี้ เดินเข้ามาเนี่ยตั้งแต่ยามหน้าประตูเนี่ยโอ้ยรู้จักทุกคนเลย
อืม
เข้าไปในร้านอาหารเนี่ยบางทีเนี่ยแทบไม่ต้องสั่งเลยแค่พูดว่าอย่างเดิม
อืม
เอามาถูกหมดเลย
ใส่ใจกัน แม้แต่รายละเอียด อ่า การถามว่าสบายดีไหม ไปมาหาสู่กัน วันนี้คนนั้นมาเหรอ คนนี้ไม่มาเหรอแค่เนี้ยก็เป็น
ใช่
ค ความสัมพันธ์
วันนี้คุณต๊อบไม่มาด้วยเหรอไงแค่นี้นะ
อืม
อย่างพี่เคยไปที่โรงแรมที่ภูเก็ตไปบรรยายพี่ไปเช้าเย็นกลับทางโรงแรมเขาก็รู้ว่าพี่ไปเช้าเย็นกลับเพราะว่าไปจัดที่โรงแรมเขา
ครับ
พอพี่ลงไปถึงปั๊บลงจากรถที่เขามารับที่สนามบินประชาสัมพันธ์น่ารักมากอาจารย์ครับรู้ว่าอาจารย์ไม่ได้นอนค้างกับเราเย็นนี้อาจารย์กลับเลยแต่น้ำพริกไข่ปูของโปรดอาจารย์เราเตรียมให้อาจารย์กลับบ้านนะครับเนี่ยเห็นไหมโอ้โห
อืม นี่ โอ้โฮได้ใจจริงๆใช่ๆโอ
personalize ไหมล่ะ นี่มันเป็นการ personalize เป็นอย่างมากนะคะ
้
นี่คือวิธีการสร้างความสัมพันธ์ซึ่ง
อืม
ถ้าเราเก็บ database เก็บฐานข้อมูลลูกค้าจะทำให้เรารู้จักลูกค้าลึกซึ้งแบบอย่างนี้และก็จะกลายเป็นความประทับใจที่ทำให้เขามีความรู้สึกนี่คือเพื่อนผู้รู้ใจที่ฉันไว้ใจได้
อืม อืม นี่แหละครับ เขาถึงบอกว่านี่คือ ซี อาร์ เอ็ม หรือ Customer Relationship Management นั่นเองนะครับ
ค่ะ
อย่าลืมนะครับ มีกันเอาไว้ เพราะจะทำให้ธุรกิจของท่านนั้นเติบโตได้ พักกันก่อนครู่เดียวครับ เดี๋ยวกลับมาทบทวนกันทั้งหมดครับ
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น อาร์ เอส จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
เราคือซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ไม่ได้ขาวสว่างจ้า แต่ขาวสะอาด ไม่ได้หอมเวอร์วัง แต่หอมติดผ้า หอมติดใจ ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
ผงซักฟอกซื่อสัตย์เหรอคะ อืม เนื้อละเอียด ละลายน้ำง่าย หอมติดใจ ไม่ฉุน ที่สำคัญถุงใหญ่ คุ้มมากค่ะ
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
แรงทะลุ verse Isuzu X Series. Gotta cross the line.
ใหม่ New X The Next Peak รุ่น อาร์ เอส จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
สนับสนุนโดย ใหม่ New X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตัน
กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการตรีเพชรเกร็ดทำกินกันต่อนะครับ
อ่าเมื่อกี้พี่พูดสองยุทธศาสตร์ เมื่อกี้เพิ่งพูดไปหนึ่งยุทธศาสตร์ personalization คือจงดูแลลูกค้าเหมือนคนสนิทสนมรู้จักเป็นส่วนตัว อีกตัวหนึ่ง customization
อืม
แปลว่าจงดูแลลูกค้าเยี่ยงปัจเจก อย่ามองว่าลูกค้าสามคนเหมือนกันหมด อย่ามองว่าลูกค้าสี่คนเหมือนกันหมดอ่ายกตัวอย่างเช่น ถ้าพี่ไปกินอาหารกับพี่เหมานะไปกันสองคน เอ็ม เค มารินน้ำให้
อืม
เขาจะรินน้ำให้พี่มีน้ำแข็งเยอะ
ครับ
รินน้ำให้พี่เหมาไม่มีน้ำแข็ง อันนี้เขาเรียกว่าบริการลูกค้าให้ตรงใจ
อืม
ตรงใจตามความเป็นตัวของเขา
อืม อันนี้มันก็ถือว่าเป็น
นะ
ซี อาร์ เอ็ม ด้วยไหมครับ
ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่สองของซีอาร์เอ็มไง
แต่เป็นยุทธศาสตร์ที่สอง
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งคือ <coughs> จงทำตัวเหมือนรู้จักเป็นส่วนตัว
อืม
แต่ customization ดูแลลูกค้าเยี่ยงปัจเจกอย่าไปมองเหมือนกัน
ดูแลเยี่ยงปัจเจก
อย่างพี่กับต๊อบไปด้วยกันเนี่ยเขาเสิร์ฟอาหารอ่ะเขาบอกว่าส้มตำสองจาน อันนี้จานไม่เผ็ดของอาจารย์นะ
อืม
อันนี้จานเผ็ดมากของคุณต๊อบ
อืมอ่ะ อันนี้มากกว่าละ
อ่า
อืม
อันนี้คือหมายความว่า
ดูแลมากกว่า
มันดูแลเยี่ยงปัจเจก
อืม
ถ้าต๊อบเราสองคนไปกินบุษบาเป็ดย่างด้วยกันแล้วกินผัดกะเพราเขาจะรู้ของพี่จะไม่เผ็ดของต๊อบจะเผ็ดมาก
อืม ใช่ต๊อบจะเผ็ด <chuckles>
นี่แหละเราเรียก customization
อา
ดูแลลูกค้าไม่เหมือนกัน
อืม
ดูแลแต่ละคนแต่ละคนเยี่ยงปัจเจก
เอาละครับ แหม ตัวอย่างมาครบถ้วนจริงๆเลยนะครับ แต่วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่ในตรีเพชรเกร็ดทำกิน วันนี้ พี อี ดรเสรี ผมต๊อบวุฒินันท์พร้อมทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ